สวัสดีครับผมตองกรครับหมอยาน่าจะบ้อง
สวัสดีครับผมธงชัยครับหมอหมาจะรอครับผม
โอเคครับเราเพิ่งผ่านวันเด็กไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคือเมื่อวานนี้เองนะครับเอาวันเสาร์สิวันเสาร์โทษทีนะครับ ก็คิดว่าหลายๆคนคงได้พาครอบครัวพาเด็กๆไปเที่ยวครับแต่ปีนี้อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวแบบทุกๆปีนะครับเนื่องจากโควิด -19 กำลังระบาดในเมืองไทยอย่างหนักผมใช้คำว่าอย่างหนักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญเลยจริงๆก็คือว่าอย่าลืมนะครับพกเจลแอลกอฮอล์นะครับไปที่ไหน ถูมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะครับในเรื่องนี้สำคัญจริงๆนะครับหน้ากากอนามัยก็อย่าลืมนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมถ้าไปเจอที่ไหนที่คนชุกมากเกินไปถอยออกมาดีกว่านะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะครับอ้าวเรามาสร้างสุขกันครับทองชายมีอะไรไหมวันนี้
อ่ะ งั้นผมจะมาถามครับว่าแล้วอะไรทำให้น้องหมาน้องแมวไม่สุข แล้วอะไรจะสร้างสุขให้น้องหมาน้องแมว ถามไปกลับไปกลับมานะวันนี้ผมนะฮะอ่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าความเครียดเป็นสิ่งที่คนรู้จักกันดีครับว่าทำให้มีผลเสียต่อร่างกายเนาะ ในน้องหมาน้องแมวก็เช่นเดียวกันครับเรามาเริ่มที่น้องแมวก่อน แล้วแมวเครียดอะไรล่ะ ก็ความเครียดของน้องแมวคือการเผชิญหน้ากับสัตว์นักล่าอื่นๆครับรวมถึงทั้งสถานการณ์ที่เป็นอันตราย ซึ่งร่างกายจะกระตุ้นต่อมให้เกิดการสร้างฮอร์โมนที่เร่งอัตราการเต้นของหัวใจนะความดันรวมถึงน้ำตาลในเลือดครับ หากเครียดในระยะสั้นก็จะไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าต้องเครียดแบบระยะยาวๆก็จะมีผลเสียนะครับเพราะว่าร่างกายถูกกระตุ้นไปเรื่อยระยะที่ยาวนาน ก็ทำให้แมวเนี่ย มันเหมือนเครื่องยนต์เนี่ยเนาะทำงานหนักเกินไปมันก็เสียได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ร่างกายน้องเนี่ย เสื่อมสภาพหรือเสียไปนะครับในตามมานะครับผมอ้าวพี่กรณ์มีอะไรเสริมไหมครับ
ถ้าเรามองดูชีวิตแมวน้องแมวนะครับเราจะมองไม่เห็นว่าอะไรจะทำให้น้องแมวรู้สึกเครียดเพราะแมวไม่ต้องทำมาหากินนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องส่งงานไม่ต้องบ้างานทั้งวันทั้งคืนนะครับหรือหวังว่าจะมีใครมาอิจฉาตาร้อนว่าคุณได้ตำแหน่งใหญ่กว่าผมคุณอย่างนี้ไม่มีครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่ยังมีสถานการณ์อีกหลายๆอย่างที่เป็นสาเหตุทำให้น้องแมวเครียดได้เช่นกัน เช่นข้อหนึ่งเลย เบื่อนี่ ทุกวันซ้ำซากคนเรายังเป็นเลยใช่ไหมครับเบื่อซ้ำซากเกินไปนะครับ แต่น้องแมวจะกังวลเรื่องอาณาเขตตัวเองด้วยนะครับต้องคอยกันตัวอื่นไม่ให้เข้ามาอยู่ในบ้านของตัวเองนี่หรือกลัวเสียงดังๆจู่ๆก็มีเสียงตู้มอะไรเงี้ยเขาจะกลัวมากหรือการที่ถูกปล่อยให้อยู่ในบ้านตามลำพังอยู่เป็นเวลานานๆเนี่ยเขาจะไม่ชอบ หรือแม้แต่การที่มีจู่ๆเราเอาเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้ามาไม่ใช่เขาชอบนะเขาจะตกใจว่าเอ๊ะ อะไรวะเขาก็จะเครียดนะครับอ้าวทองชายเชิญ
นั่นแหละบางทีน้องๆก็อยากจะลับเล็บครับผม และกลัวจะถูกตัดเล็บผมว่าของเลย เนลเฟนครับตะไบลับเล็บนำเข้าจากเกาหลีครับผมสนใจ inbox เข้ามาครับอ้าวกลับเข้ามาที่เรื่องของเรา ทีนี้การมีสมาชิกใหม่หรือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาในครอบครัวครับก็ทำให้น้องเครียดได้เช่นเดียวกันนะครับผม หรือการมีปัญหาเรื่อง อาน้ำหรืออาหารที่ไม่เพียงพอนะครับหรือมีปัญหาเรื่องโรคนะครับหรือปัญหาเรื่องเห็บหมัดนะครับ ก็ทำให้น้องเครียดได้เหมือนกันครับ อ้าวพอพูดถึงเรื่องเห็บหมัดขายของเหมือนกันครับผมวันนี้ขายของแหลกเลยครับครับผมยาหยอดหลังสำหรับแมวครับกำจัดเห็บหมัดฟิโบไลครับผมสนใจ inbox เข้ามานะครับผม ถึงไหนแล้วเนี่ยพอขายของแล้วมึนเลยครับพี่นะครับอ้าว ก็หรือการเดินทางครับเช่นต้องเดินทางนั่งรถหรือไปหาหมอก็ทำให้น้องเครียดได้เช่นเดียวกันครับเอาเบียงก่อน
ก่อนไปอย่าลืมกด
ไล่ จ้า
ผมเห็นด้วยเลยเรื่องพอไป จับไปหาหมอขึ้นรถปั๊บเนี่ย น้องคุกกี้ผมเนี่ยร้องโวยวายตลอดเส้นทางบอกไม่ไปไม่ไปไม่เอาไม่เอาตลอดทางนะครับอ่ะโอเค วิธีต่อมาที่ทำให้น้องมีความสุขดีกว่าอย่างที่บอกคือว่าให้มีน้ำสะอาดมากเพียงพอตั้งไว้หลายๆจุดหน่อยนะครับให้เล่นกับน้องแมวบ้างโดยเฉพาะน้องแมวที่เลี้ยงอยู่แต่ในระบบปิดในบ้านนะครับซึ่งจะไม่ค่อยมีโอกาสไปข้างนอกเลยนะครับพวกนี้ตรงครับพวกนี้ทำให้แมวเครียดง่ายนะครับการเล่นกับแมวมันก็เหมือนเป็นการจำลองสถานการณ์การล่า เพราะเป็นพฤติกรรมของน้องนะครับการให้ใช้ของเล่นเช่นใช้นกและของเล่นนะครับให้แมวจับหรือจับหนูที่มีเสียงร้อง หนูที่ไม่หนูจริงๆนะครับหนูพลาสติกอะไรเงี้ยที่มีเสียงร้อง จะทำให้น้องแมวเนี่ยได้เล่นในทางที่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นการใช้เวลาร่วมกันระหว่างคนกับแมวและที่สำคัญที่สุดคือเมื่อแมวได้ออกกำลังกายก็จะเป็นการช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทานที่ดีขึ้นนะครับได้ปลดปล่อยพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็ได้สร้างความมั่นใจว่าเขายังมีความเป็นนักล่าอยู่นี่ท้องชายเชิญ
อ้าวอย่าลืมเตรียมที่ให้แมวได้ลับเล็บเหมือนเดิมนะครับที่เราคุยกัน ปีนและที่นั่งมองนก ช่วยให้มีผลดีต่อกล้ามเนื้อครับน้องแมวจะมีความสุขมากนะครับต้องหาเกมมาใหม่มาเล่นกับน้องแมวบ้างครับเช่นการซ่อนของเล่นให้กับน้องแมวได้หาเจอเองหรือการหากล่องถุงกระดาษใหม่ๆมาวางล่อให้น้องแมวได้สำรวจนะครับก็จะให้น้องแมวสนุกสนุกได้ง่ายๆครับแล้วก็มีความสุขครับผมอ้าวพี่มังกร
ที่สำคัญสำหรับคนเรานะครับก็อย่าลืมสร้างความสุขให้พวกเราตัวพวกเราด้วยนะครับ ทีนี้มาดูน้องหมาบ้างครับ คือน้องหมานี่ต้องอย่างหนึ่งนะครับ น้องหมานี่ชอบความเป็นจ่าฝูง นี่เป็นกุญแจหลักของการสร้างความเชื่อมั่นของน้องหมาเลยนะครับ จะเป็นการสร้างความสุขให้กับเขาอย่างยั่งยืนและยาวนาน ที่แน่ๆนะครับความมั่นคงต่างๆเหล่านี้ต้องมาจากทาสจากพวกเราล้วนๆเลยที่เราต้องฝึกตัวเองก่อนด้วยต้องพูดตรงๆนะครับ ให้พวกเรามีความเชื่อให้พวกเขามีความเชื่อมั่นนะครับให้น้องๆมีความเชื่อมั่นพวกเราเคารพเชื่อฟังนะครับเช่นเดียวกับจ่าฝูงนะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาเจอทาสที่อ่อนแอถ้าเราอ่อนแอให้เขาเห็นนะครับไม่เข้มแข็งพอเนี่ยพวกเขาก็จะกระโดดขึ้นมายึดอำนาจแทน ซึ่งมันจะดูอีกแบบนึงเขาจะไม่ได้มีความสุขนะครับต้องใช้ฉันต่อ
อ้าวต่อมาครับ ความรัก การสัมผัสคุยเล่นอย่างอ่อนโยนก็จะเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีให้ระหว่างพวกเขานะครับทำให้น้องเนี่ยมีความสุขไม่เครียดครับผมต่อมาต้องเข้าใจภาษาหมาครับพี่นุกรเข้าใจไหมครับภาษาหมาครับ ถ้าเจ้านายสามารถเข้าใจการสื่อสารของน้องหมาได้อย่างถูกต้องนะครับตอบรับความรู้สึกของพวกเขาได้อย่างถูกทางรู้อกรู้ใจก็ทำให้พวกเขามีความสุขได้อย่างแน่นอนนะครับต่อมาการฝึกวินัยอันนี้สำคัญฝึกให้น้องต้องทำตามคำสั่งของทีมของเราหรือของเจ้านายนะครับ ก็พอทำคำสั่งได้แล้วได้รับคำชมได้รับรางวัลจากเจ้านายเนี่ยก็จะช่วยให้เขาสามารถสร้างความภูมิใจได้กับตนเองหรือเราภาษาอังกฤษเรียกว่า self esteem ซึ่งอันเนี้ยภาษาเนี้ยทาง จิตวิทยาเนี่ยนอกเหนือจากของสัตว์แล้วเนี่ยคนก็ใช้เหมือนกัน self esteem คือความภูมิใจตัวเองนะครับผมทำให้รู้สึกดีกับน้องรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์ มีความรู้สึกในทุกๆวันว่ามีความสุขนะครับแต่ถ้าใช้วิธีโหดๆที่เราเคยคุยกันเช่นด่าทุบตีหรือ โซ่แส้กุญแจมือเทียนไขลนที่เราคุยกันเล่นๆกันนะครับก็ทำให้น้องเนี่ย รู้สึกหวาดกลัวแล้วก็ยิ่งทำให้พฤติกรรมเขามีความก้าวร้าวมากขึ้นครับอ้าวพี่ธงกร
อย่าลืมเรื่องอาหารเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเราให้อาหารผิดก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตทั้งทางร่างกายและอารมณ์ของพวกเขาได้ดังนั้นก็ต้องเลือกอาหารที่มาจากโรงงานที่มีคุณภาพนะครับมีมาตรฐานจริงๆนะแล้วก็สูตรนั้นเหมาะสำหรับน้องๆเราด้วยต้องดูด้วยนะครับ โอเคดังนั้นการเลือกอาหารที่บอกคือว่าศึกษารายละเอียดให้ดีแล้วกันนะครับดูแลอย่างถูกต้องนะครับอีกอย่างที่จะสร้างความสุขนะครับ ต้องยอมให้น้องนอนซบนอนหนุนตักโอบกอดไม่ห่างเหินนะครับเพราะปกติน้องๆพวกนี้นะครับน้องหมาจะอยู่กันเป็นฝูงเวลานอนก็จะนอนชิดๆกันนะครับนอนหนุนกันให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับจึงไม่น่าแปลกใจที่เราอาจจะเห็นบางตัวแม้จะดูตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับเป็นพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ ชอบที่จะก็ยังชอบที่จะคลุกคลีเคล้าคลอเคลียกับทาสอย่างพวกเราอยู่เหมือนแบบแม่อ่อนโยนมากนะครับทำตัวเหมือนน้องหมาที่ไม่รู้จักโตสักทีนึงพูดง่ายนะครับแต่นั่นแหละนะครับ เป็นความสุขและความอบอุ่นใจของน้องๆจริงๆต้องใช้เชิญ
อ้าว มีความสุขอิจฉากันจริงๆอ้าวงั้นเราพาไปเที่ยวออกนอกสถานที่ไหมครับ เขาจะได้เปิดหูเปิดตาเปิดใจรู้จักเพื่อนใหม่หากต้องมาอยู่โดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนก็ยังทำให้น้องเขางองแงงอกแงกเบื่อไม่มั่นคงทางอารมณ์นะครับ อีกอันนึงแต่ถ้าน้องเนี่ยมี เพื่อนน้องหมามาอยู่ด้วยเป็นเพื่อนเนี่ย ก็ช่วยทำให้พลังของฝูงเนี่ยช่วยเหนี่ยวนำให้เขาเกิดความมั่นคงทางอารมณ์นะครับและรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นที่สำคัญอีกข้อคือการออกกำลังกายครับผม พาน้องไปเดินเล่นนะครับออกกำลังกายก็ช่วยให้น้องเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นและอยากทั้งยังเป็นการช่วยเผาผลาญพลังงานความเครียดที่สะสมออกไปนะครับผมช่วยน้องรู้สึกผ่อนคลายไม่ว้าวุ่นอีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ดีระหว่างน้อง กับเจ้านายนะครับอ้าวพี่ทองกร
อย่าลืมของเล่นถูกสุขลักษณะให้น้องได้เล่นนะครับให้เคี้ยวเพลิดเพลินด้วยนะครับน้องๆก็ชอบนะครับการมีของเล่นได้ไล่งับนะครับไล่กัดหรือนอนแทะนะครับเป็นความสุขมากๆเลยนะครับช่วยน้องเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นไม่เหงานะครับไม่เบื่อได้เผาผลาญพลังงานที่บอก มีความรู้สึกมั่นคงทางลมมากๆนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ของเล่นเหล่านั้นต้องปลอดภัยนะครับไม่ใช่กลืนกินเข้าไปแล้วกลายเป็นปัญหาเพราะมันย่อยไม่ได้นะครับต้องบอกตรงก็ต้องดูด้วยนะครับ อีกอย่างอีกเรื่องครับทองชายน่าจะชอบ นวดบำบัด ยิ้มเลยผ่อนคลายความเครียดให้น้องหมาสุดรักด้วยนะครับทองชายเชิญ
อ้าว ผมว่าพี่เนี่ยว่าผมชอบเนี่ยพี่แหละครับไม่ชอบได้ไงเห็นบ่นปวดเมื่อยไปเรื่อยนะครับ อายุก็มากขึ้นนะเห็นบอกว่าอยากจะไปนวดแล้วก็หาว่าผมชอบแต่จริงๆผมก็ชอบนะครับอ้าวเข้ามาเรื่องของเราดีกว่าอย่าเพิ่งมาทะเลาะกันเลยนะครับ อ้าวก่อนจบก็คือที่อยู่อาศัยที่ต้องปลอดภัยครับผม ไม่ให้น้องไปอยู่ตามยถากรรมการหาที่อยู่ให้น้องอย่างเหมาะสมเนี่ยอบอุ่นปลอดภัยช่วยให้น้องมีความรู้สึกมั่นคงอุ่นใจ มีความสุขจากภายในนะครับ แต่ถ้าหากพวก น้องเนี่ยหากอยู่เป็นฝูงถ้า ต้องนำมาเลี้ยงเดี่ยวๆอันนี้ก็จะสร้างความเครียดให้กับน้องไม่มีความสุขได้เหมือนกันกระวนกระวาย หรือติดเจ้าของนะครับก็จำสู่พฤติกรรมเนี่ยที่เกิดทำให้เกิดการก้าวร้าวได้ครับจำเป็นอย่างมากที่ต้องฝึกให้น้องสามารถอยู่ได้ตามลำพังนะครับจะไม่สร้างปัญหาที่ต้องปวดหัวตามมาได้นะครับผมอ้าวพี่ทองกรครับ
พูดปั๊บนึกถึงเรื่องความรู้สึกน้อยใจได้นะครับถ้าตัวอื่นในฝูงได้ของนี่แล้วตัวเองไม่ได้เหมือนเด็กๆเลยครับถ้าเรามีลูกสามคนคนนึงได้คนนึงไม่ได้รู้สึกอีกคนก็รู้สึกน้อยใจนะครับ น้องหมาก็เช่นกันนะครับก็จะเรียกร้องความสนใจอาจจะแสดงความก้าวร้าวนะครับสุดท้ายก็มักจบลงด้วยการที่เขาถูกทำโทษนะครับเพราะนั้น มีความรักอย่าเอียงครับเหมือนลูกเลยครับก็ต้องรักลูกลูกให้เท่าๆกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของวินัยตรงต่อเวลานะครับ นาฬิกาน้องหมาจะได้ไม่แปรปรวนนะครับหมายความว่าทำอะไรให้ตรงต่อเวลาเสมอน้องๆจะได้จำได้นะครับ วันนี้ผมพอเท่านี้ครับทองชายมีสินค้าอะไรมาแนะนำเชิญเลย ตัวแรก น้ำหอมครับน้ำหอมยิปปี้แฮปปี้เหมาะสำหรับน้องหมานะครับน้องหมาน้องแมวหรือสำหรับน้องหมาที่มีกลิ่นตัวแรงนิดนึงนะครับเป็น food grade นะครับโอเคครับ ตัวต่อมา อันนี้เป็น organic dry shampoo นะครับ อากาศหน้าหนาวอย่างนี้ก็เชิญเลยครับโฟมอาบแห้งสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับชโลมตัวมาจากเกาหลีปลอดภัยเพราะมาจากธรรมชาติของแท้โอเคครับเชิญ อันนี้ Organic Foot Cleanser สำหรับล้างเท้าน้องหมาน้องแมวกรณีที่เราพาน้องหมาน้องแมวไปเล่นนอกบ้านแล้วเราไม่อยากจะอาบน้ำใช้โฟมเมื่อกี้นี้นะครับโฟมอาบแห้งก็เฉพาะขาก็ได้นะครับทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้นะครับผมต่อมามีไหมทองใจEasy Way นะครับสำหรับหยอดหูน้องหมาน้องแมวนะครับรักษาความสะอาดนะครับเป็นน้ำยาล้างหูโอเคมีอะไรอีก
อ่ามีอะไรบ้างครับ
หมดแล้วใช่ไหม โอเคงั้นครั้งหน้านะครับเรามาพบกันเรื่องนี้ดีกว่าครับ เราอยากรู้เหมือนกันว่าความสามารถพิเศษน้องหมาน้องแมวมีอะไรบ้างดีไหมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ